สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอนในช่วงเที่ยงของมื้อวันที่ 12 เดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2566 กับการตามหาตัวเลข แนวทางดีๆ เด็ดๆ ดังๆ นะคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลข เน้นย้ำนะคะจากเซียงแม่นนครพนมค่ะในคลิปนี้นะคะเซียงแม่นเล่าฝัน ฝันดีอยู่พี่น้องคะฝันเห็นในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะเนาะซึ่งเพิ่นได้เสด็จสวรรคตไปแล้วนะคะ แต่ว่ามื้อนี้นะคะเซียงแม่นเล่าได้ฝันเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่เก้าเฮาเนาะค่ะเนาะพร้อมกันกับตัวเลขที่ภูมิเจ้าที่นะคะคล้ายๆตาปะขาวเพิ่นมาบอกตัวเลขเม็ดเดียวเท่านั้นค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะ ตัวเลขของเซียงแม่นนครพนมนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะเซียงแม่น
ครับสวัสดีครับเบิ่งแล้วรวย เบิ่งแล้วรวย channel นะครับ
ค่ะ
ครับเบิ่งแล้วรวย หมื่นล้านครับผม
จ้า
ครับวันนี้คืออากาศดีเนาะบ่มีเสียงฝนนะครับเนาะ
แม่นค่ะหมู่บ้านอัดแล้วมันเป็นเสียงฝนก็เลยขออนุญาตอัดคลิปใหม่
เมื่อวานมีเสียงฝน
จ้า จ้าเซียงแม่น
ครับครับครับผมครับ อาทิตย์ใหม่ก็มีเพิ่มตัวมาอีกโดยตัวหนึงครับ
โอ้ค่ะค่ะ เอามีตัวใดแน่นะคะ
ขึ้นได้ตัวหนึง ครับครับ
จ้า
ครับมีครับ ก็เตรียมจดไปครับเตรียมจดไว้ครับ
เตรียมจดแล้วค่ะ
ครับก็มี892ครับ
จ้า892
ครับแล้วก็894ครับ
892แล้วก็894นะคะ
ครับผมแล้วก็มี095ครับ
ค่ะ095ค่ะ
ครับ095เดี๋ยวบอกก่อนจะขี่วงความฝันให้ฟังหน่อยครับเนาะ
จ้า
ครับผมความฝันคือวันนี้ก็ ข้างล่างครับผม
ค่ะ
52 53ครับ
52 53ค่ะ
ครับนั่นและ91 92ครับ
91 92ค่ะ
ครับผมมีแค่นี้ครับ
จ้า
ครับผม
เอาบัดนี้ฝันว่าจังไดนะคะเซียงแม่น
มีแค่นี้ เดี๋ยวฟังนะครับฝันว่า
ค่ะ
มันมีสองขั้นตอนเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ตอนแรกขั้นตอนแรกฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัวรอเก้าครับ
จ้า
เป็นสวรรคตนะครับเป็นสวรรคต
ค่ะ
เห็นโลงเพิ่นงามนะครับ เห็นพระโลงเพิ่นนะครับพระโลง
ค่ะ
เอาใส่ศัพท์บ่เป็นเนาะเอาพระโลงเนาะครับเนาะ
ค่ะ
พระโลง เป็น งามเป็นทองคำเหลี่ยมลำดับลำดับครับผม
อืมค่ะ
ก็เลยกับเพิ่นอยู่ ในโลงทองอะครับในฝันในนิมิตครับ
อืมค่ะ
เราเก่านะครับเราเก่านะครับผม
ค่ะ
อ่า ก็มีจัดงานมโหฬารนะครับผม
ค่ะ
อืม อ่า ตอนนั้นก็เลย ได้กราบเพิ่นอยู่แล้วครับได้ไปกราบเพิ่นครับ
ค่ะ
ได้กราบเพิ่นได้กราบพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ก็เลยตีตัวนี้
ค่ะ
ครับ
ตีตัวใดคะ
ตีตัวที่บอกว่านะครับผม ตี
095บ่คะ
ทั้งหมดนะครับตีทั้งหมด
โอ้ตีทั้งหมด
ตีก็ตี095ครับผมครับ 095 894นะครับ
จ้ะ โอ้ค่ะ
894ครับผม
ค่ะ
มานี้ก็เลยกลับไปแล้วก็ มาครับ มากลับมาบ้า
จ้ะ
นครับผมมาบ้าน แล้วก็ไป หาปลาครับ
ค่ะ
ไปหา ตัวนั้นอยู่ นั่งตรงหน้าหมดแล้วครับผม
จ้ะ
ไปหาปลามานี่ ถือ คุถือยังครับผมถือคุถือวิ่งไปครับ
จ้ะ
หาปลา ครับไปหาปลาไปพอน้องน้ำน้องหนึ่ง เอาน้องไม่ใหญ่นะครับ พอสาใดนะครับ
จ้ะ
ขันคู่ปีสาป่าครับ
ค่ะ
สาวป่า ป่าก็ย้อนป่ากับบอลบัวบาบอยครับป่าใช่ไหม ครับ
ค่ะ
กำลังขันคู่เรียบร้อยขันคู่เรียบร้อย เตรียมคู่สิมาสาป่าครับ
ค่ะ
ถูมาสาป่าได้ยินเสียงห้องพุ่นห้องมาจากในป่าพุ่นนะครับ
ค่ะ
ห้องมาเป็นตาปะขาวนะครับ
ค่ะ
ห้องมา ห้ามสา ห้ามสานะ
อืม
ก็เลยบริษาครับเลยจับเอาผูกว่างไปเอา
ค่ะ
เลยหันไป เพิ่นย่างมาย่างมาย่างมา ย่างมาไกลๆย่างมาไกลเป็นตาขาวครับ
ค่ะ
มา ห้ามสาห้ามสาแต่ว่าก็แล้วก็ห้องอยู่ข้างนอกหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
ห้องอยู่มาอยู่ใจห้องห้ามสาห้ามสาเขาก็เลยเอา เพิ่นคือบ่ให้สาป่าเพิ่นแพงป่าบ่ มันเป็นที่สาธารณะโตมันก็จะแพงป่าเนาะเพิ่นเลี้ยงไว้เนาะเนี่ย
ค่ะ
มันก็มีแต่ห้องซ้ำห้ามสาห้ามสาครับ
ค่ะ
สาห้ามสา
เอาเพิ่นได้ย่างเข้ามาใกล้ๆมาได้เว้านำกันใกล้ๆบ่คะ
ห้อง หลายสิบ มีแต่ฮ้องซื่อๆครับบ่เว้าบ่หยังบ่จ๋าบ่เว้าบ่จ๋า
บ่ ค่ะ
ครับ บ่ได้ถามหยังมีแต่ฮ้องสะหามสะหามสากัน ก็เลยแต่แม่นก็เลยเอาเบิ่งซื่อๆครับเดี๋ยวเบิ่งซื่อก็บ่สานะครับบ่
ค่ะ โอ้ตกลงว่าบ่ได้สาปลาเพิ่น
คำภาษาก็บ่ถามเพิ่นว่าเพิ่นยืนแล้วเพิ่นยืนอยู่ฝั่งมันเป็นฝั่งมันเป็นเอ้ยฝั่งหน่อยหนึ่งของเฮาอยู่มันก็เป็นบวกเนาะครับเนาะเป็นบวกน้ำนะครับบวกน้ำท่วมที่สาปลาเอาปลานะครับปลาบ่วนบุบาบาในป่าในดำ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็ฮ้องมาหามสา หามสาเนี่ย
ค่ะ อืมจ้ะ
ก็เลย คิดในใจเอ๊ะห้ามสาผู้อื่นคือภาษาได้มันฮ้องคนสาอยู่นะมีคนสาอยู่นะครับ
ค่ะ
อีกหม้องหนึ่งมีคนสาอยู่คือห้ามเฮาผู้เดียวอันนั้นก็เลย ยกมือไหว้เพิ่นยกมือไหว้เพิ่นนะครับ
ค่ะ
ก็ไหว้เพิ่นก็ ก็บ่ได้เว้าหยังมีเพิ่น พอเฮายกมือไหว้เพิ่นเพิ่นก็พงกมกหน้าให้เพิ่นก็หันกลับครับ
โอ้
หันหลังกลับเพิ่นมีแต่ฮ้องห้ามสาห้ามสามาโอ้ฮ้องหลายเที่ยวครับพอเฮาบ่สาแล้วเพิ่นก็กลับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บ่ได้ถามหยังเพิ่นเลยครับบ่ได้ถามอิหยังเพิ่นเลยครับ
โอ้เพิ่นก็บ่ได้เว้าอิหยังนอกจากเพิ่นสิว่าห้ามสา
ก็เลยว่าคิดว่า ครับผม
ห้ามสาว่าติบ่แม่นห้ามสาเนาะห้ามสาห้ามสาติ
ครับครับ ครับ ครับห้ามสาเป็นภาษาอีสานครับห้ามสา
โอ้ห้ามสา จังซี้เนาะ
ครับห้ามสาครับ
อื ม อืม
แต่เพิ่นเว้าบ่เครียดเดะครับเว้าแบบยิ้มๆเดะครับ
โอ้เพิ่นเว้าแบบยิ้มๆ
เว้าแบบยิ้มๆเนี่ย บ่แม่นว่าบ่มันเครียดให้ว่าห้ามสาห้ามสาหมดนี่มันนี่ครับ มันมีแต่ฮ้องสา
อืม
ห้ามสาจังซี้ครับ
<laughs> โอ้ค่ะ
เว้าแบบม่วนๆครับเว้าแบบม่วนๆ
อืม
เว้าแบบเฮาบ่เครียดนะครับ
ค่ะ
แบบม่วนๆห้ามสาห้ามสาเฮาก็เอ้า เพิ่นคือว่าห้ามสาน้อโอ้ พอมาคิดเบิ่ง พอ บ่ตื่นแล้วมาคิดเบิ่งโอ้ เพิ่นฮ้องดีตั่วนี่ว่าหรือว่าคิดนะครับนะเพิ่นฮ้องเพิ่นให้ดีตั่วนี่แต่ว่าครับเบิ่งก็เลย
ค่ะ อืม
พอดีเบิ่งเลยโทรมา
จ้ะ
ก็เลยให้ตัวนี้แหละครับผม
ค่ะ
มีให้ตัวนี้ครับ
จ้ะ
แต่ว่า คือ ว่ามัน นั่นอยู่ครับว่ามัน อัศจรรย์อยู่แล้วครับ
ค่ะ
จะเป็นเทวดาบ่จะเป็นจั่งใดคือเป็นภูมิบ่คนใส่ชุดขาวนะครับ
เป็นผู้เฒ่าบ่คะ
พอเฮา ก็เฒ่าก็ผู้เฒ่าครับผู้เฒ่า
โอ้ผู้เฒ่าใส่ชุดขาว
ก็บ่เฒ่าคักนะ ครับครับก็เฒ่าแต่หัวเพิ่นก็เบิ่งรูปร่างงามดีล่ะครับ
โอ้
ก็บ่เฒ่าครับบ่ผมบ่งอกครับผมบ่งอกปานใด
อืมค่ะ
ก็เฒ่าพอเบิ่งดีอะเบิ่งดีๆครับเบิ่งบ่ดีผู้เฒ่าเบิ่งดีๆครับเป็นคน
อืม ค่ะ
มีศีลมีธรรมเบิ่งมีสง่าราศีครับ
อืม
แต่เพิ่นฮ้องมาเพิ่นก็บ่เพิ่นฮ้องมาโดยความเมตตาโดยฮ้องมาบอกแล้วก็ บ่ทำขึงขังเครียดนะครับ
โอ้บ่ได้เครียดบ่ได้สูนหยังแม่นบ่ค่ะ
บ่มีความเครียดเลยครับมีฮ้องมามีแต่หามสา เอาเยินๆครับหามสา
ค่ะ
นะครับ
อืม เอาถ้าว่า
หามสา
คำว่าหามสานี่เนี่ยบางคนอาจสิบ่เข้าใจเดะค่ะเซียงแม่น
ครับครับ ก็เพิ่นคนอีสานเราต้องเข้าใจครับแปลกลับก็ได้ครับ
อืมแปลกลับเนาะค่ะเนาะ
ครับ
จ้ะ
ครับครับ ว่าคนกลางก็เข้าใจกันแปลกลับหามสาครับ
อืมผวนแปลกลับ
ก็ต้องเข้าใจครับ
จั่งซี้เนาะคือจั่งผวนคำกลับจั่งซี้นะค่ะโอ
ครับ ครับผมครับ ให้เพิ่นบอกว่า
้
FC กับแปลเบิ่งหามสา
ค่ะอืมจ้ะๆ
แปลเบิ่ง แปล
ค่ะ
หามสา นะครับ อาจารย์เป็นภาษาภาคกลางห้ามสะห้ามสะห้ามสะ แต่ว่ามันเป็นภาษาภาคกลางมันบ่ได้ ภาษาต่างห้ามวิทย์มาแล้วครับห้ามวิทย์เอาป่า
ค่ะ
นี่ภาษาอีสานคือห้ามสาคือสาเอาป่านะครับห้ามวิทย์เอาป่านะครับแต่ภาษาอีสานห้ามสา
ค่ะ ค่ะ อืม จ้ะ
เพิ่นบอกภาษาบ้านเฮานี่ครับ
จ้ะ
มันบอกภาษาภาคกลาง
จ้ะ
เอาภาษาภาคกลางห้ามวิทย์ห้ามเอาปลาห้ามอะไรอย่างเงี้ยเพิ่นว่าเพิ่นมีแต่ห้ามสาห้ามสานะครับ
อืม จ้ะๆอ๋อ
ก็ให้พิจารณาเบิ่งฝากถึง FC เบิ่งเรื่อยๆนั่นนะ
จ้ะ
FC ทั่วประเทศนะครับFC ผู้เพิ่นตีเป็นผู้เก่งนะเพิ่นต้องตัวดีเป็นอยู่แล้วครับ เพิ่นก็หวังที่จะได้โชคตัวนี้นะครับ ลองเบิ่งครับปีหน้า
ค่ะ
ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเลยครับเด้อ
จ้า
เราก็จัดผ่านเพราะว่า ผู้บอกมันไม่ได้ประสบการณ์ตัวนี้มาก็เลยเว้าให้ว่าเว้าให้แจ้งมันเว้าให้เบิ่งเรื่อยๆฟังนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
โอเคแต่มันเป็นขั้นตอนครับที่มีขั้นตอนนะมีขั้นตอนครับ
จ้า จ้า
เห็นพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็เห็น บวกป่าก็หามสาเนี่ยครับ
อืม แต่ว่าพระเจ้าอยู่หัวนี่เพิ่นก็สวรรคต
ครับผม
โดนแล้วเดะเนาะค่ะ
แม่นสวรรคต แม่นครับสวรรคตครับผม
อ๋อจ้ะๆได้ค่ะเซียงแม่น
มากก็เห็นในพระโลงเพิ่นเป็นพระเจ้าอยู่หัวรอเก่านะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ ก็เลยตีตัวนี้นะครับ
จ้ะ เอาเซียงแม่น
นะครับ
ทวนตัวเลขให้จักอีกจักบาทนะคะมีตัวใดแหน่ก็คะ
เน้น จะมีสามตัวก็มี892ครับ
ค่ะ
894ครับ
ค่ะ
095ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวตัวแถมมันก็ที่ ให้มักให้สามตัวครับ
จ้า
ตัดเอาครับตัดเอาให้สามตัว
จ้า
เนาะ ก็จะ มี อาจจะ มี92กับ
จ้า
94 95ครับผม
ค่ะ
นี่นะครับแล้วก็ข้างล่างก็ จะมี92ครับ
ค่ะ
53 52
จ้า
แล้วก็91ครับท่าน มีสี่แถว
อ๋อค่ะ ค่ะ
ครับผม ครับมีเท่านั้น
อืม จ้าเซียงแม่น
อ๋อ บน บน บนเรื่อยกับ จะแม่น ชอบ ในของตัวเจ้าแม่นก็ มัก892ครับ
โอ้มาส่วนตัวคือ892เนาะค่ะเนาะ
ครับมา92
จ้า
ข้างล่าง มักกับมัก มัก52ครับ
ค่ะ
ครับมัก52
อันนี้ส่วนตัวมักสองคู่เนาะค่ะเนาะ
ผมครับครับมักสองคู่ครับ
จ้าจ้า ค่ะเซียงแม่น
ครับ
เอา
ครับ
ขอบคุณหลายๆแล้วก็สิตามอีก
เวลา
โค้งสุดท้ายอีกเด้อค่ะเซียงแม่น
ครับได้ครับได้ยินดีครับยินดีครับเบิ่งเลยด้วยครับ
จ้า จ้า จ้าแล้วก็ฝาก
ก็ขอให้เบิ่งเลยด้วย
อันฝากเลขผู้ใหญ่ใจดีพร้อม
ครับ
FC เพิ่นก็ถามมาหลายอยู่เดิผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
บอกครับได้ครับได้ครับเดี๋ยววันที่
แม่นแม่นค่ะ จ้า
15เพิ่นที่ให้ครับ
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะ
วันที่ ให้ครับวันที่หาเดี๋ยวเจ้าแม่ที่จิงกลางไปหาเบิ่งด้วยนะครับเด้อ
จ้าจ้า
ครับบางทีเจ้าแม่นบ่ว่างนะเจ้าแม่นว่างก็จิโทรไปหานะเบิ่งด้วย
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะเซียงแม่น
ไอ้ทุก เบิ่งด้วยยัง เห็นข้อความยังโทรมาครับ
จ้า
อยากให้ FC ทั่วประเทศได้ปลดหนี้ปลดสินนะครับ
จ้า
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นถึงเวลาเพิ่นบอกวันที่โปรดแล้วครับ
จ้า
วันที่โปรดแล้วเพิ่นจะให้แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนได้มีทรัพย์ ได้ใช้จ่ายในปีใหม่ว่างั้นนะครับผม
จ้า
ก็ขอฝาก FC ทั่วประเทศเด้อเบิ่งเรื่อยๆหลายๆเบิ่งด้วย channel เบิ่งทั้งสองช่องนะครับเบิ่งด้วย channel เบิ่งด้วย
ค่ะ
เบิ่งเรื่อยๆเบิ่งเรื่อยๆเบิ่งเรื่อยๆครับ
ค่ะได้
แต่เบิ่งเรื่อยๆ channel ครับขอฝากสองช่องเบิ่งได้
ค่ะ
เบิ่งเพิ่นหลายๆเพิ่นสินำ เอา ตัวดีๆตัวเด็ดๆให้นะครับ
จ้า
ขอฝากทุกท่านทุกคนจงรวยๆทุกท่านทุกคนเลยครับเด้อเบิ่งรวยๆก็รวยเลยครับเด้อ
<laughs> จ้าขอบคุณหลายๆค่ะเซียงแม่น
ให้ได้เงิน100 ล้านก็ได้ครับผม
จ้า จ้า
ครับครับ
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะเซียงแม่นขอให้เซียงแม่นสุขภาพแข็งแรงคือกันค่ะร่ำๆรวยๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณตัวเลขดีๆค่ะ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับครับขอบคุณประเสริฐครับความพิเศษครับขอบคุณครับผม
จ้า จ้าจ้า จ้า ขอบคุณค่ะเซียงแม่นค่ะสวัสดีนะคะ
ครับผมครับผม
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ แนวทางตัวเลขจากเซียงแม่นนครพนมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ สำหรับตัวเลขบนนะคะ บน 3 ตัวนะคะ 892 095 นะคะ 894 นะคะ เซียงแม่นแล้วก็วงกลมอยู่ที่โต 892 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ สำหรับตัวเลขชุดล่างค่ะ ล่างมี 52 53 91 92 นะคะ เซียงแม่นแล้วก็วงกลมอยู่ที่ 52 กับ 53 นะคะพ่อแม่พี่น้อง เอาแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ แนวทางตัวเลขจากเซียงแม่นนครพนมนะคะ แล้วก็ช่วงประมาณวันที่ 14 15 นะคะ เซียงแม่นสิได้มาบอกตัวเลขของผู้ใหญ่ใจดีนะคะ งวดที่ผ่านมาผู้ใหญ่ใจดีให้มา 796 นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีให้เซียงแม่นมาแล้ว งวดที่ผ่านมาเนี่ย เป็นงวดที่ 3 เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นให้เข้ามา 3 งวดแล้วนะคะ สำหรับตัวเลขของผู้ใหญ่ใจดีค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ อันนี้เป็นแนวทางของเซียงแม่นเด้อค่ะเด้อ ประมาณวันที่ 15 14 15 ตอนเช้านะคะ แอดสิได้ติดตามตัวเลขของผู้ใหญ่ใจดีมาฝากพ่อแม่พี่น้องอีกรอบนึงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขนะคะ แนวทางตัวเลขจากเซียงแม่นนครพนมฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ เป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกทุกตัวนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังไปนำกันสุขุสุคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากเซียงแม่นนครพนมค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิป ทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ